จบไปแล
จบไปแล้ว
้ว
เฮ้ย
แกมันเหลือแค่หนึ่ง อี พี แต่ฉันรู้สึกว่ามันจริงๆมันเหลืออีกเยอะมากอะนึกออกไหม
มันจะ มันเข้มข้นมาก
อีพีน่าจะสามชั่วโมง
คือเดาไม่ถูกเลยว่า
เออ
อี พี หน้ามันจะออกมาใน way ไหนนึกออกไหม
ใช่ อืม
อืม คือรู้สึกว่าแบบมันยังมีคนอีกมากมายที่รอการช่วยเหลือซึ่งแบบหนึ่ง อี พี ต้องทำยังไง
อืม
จริง
อืม
กลัวมากเลยอะเอาตรงป่ะ
เอาเคนเออ
กลัวว่ามันจะเกิดการสูญเสียขึ้นในตอนสุดท้ายทุกคนเพราะว่า
เสีย มันต้องเออ
ดูแล้วหนทางการที่
รีปรี
การที่ถ้าเกิดในพูดแบบความเป็นจริงอะ การที่จะรอดทุกคนอะมันดูยากมากนึกออกไหม
ยากมาก
แต่ว่าถ้าเกิดเขาสมมติเขาจะทำให้มันรอดทุกคนอะมันก็จะต้องแบบให้มันดูแบบ make sense ดูน่าเชื่อถือดูแบบสมเหตุสมผลกับการที่จะทำให้ทุกคนรอดได้นึกออกไหม
ใช่ ก็ถึงมีวิลลี่มาไงเพราะวิลลี่คิดว่าน่าจะเป็นตัวตัวตัวเด็ดที่จะจะช่วยได้มากที่สุดแล้วอ่ะ
อืม เพราะพลังของมันล้ำไง
มันคือหยุดไงพอ
เออมันแบบ
โทนี่มันจะได้ไม่ต้องกลืนเลือดมันจะได้ตาย
พลังของเวนลี่อ่ะเออมันหยุดมันหยุดเวลาได้มันมันอาจจะสามารถเดินเข้าไปแล้วก็หยุดด้วยหนึ่งกรึกของนางแล้วก็อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้แต่
อืม ไม่รู้ว่าแบบ
คือ คือเป็นห่วงลุงอลันสุดเว้ยตอนเนี้ย
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ตุ๊บสูงมาก
จริง กลัวมากเลยนึกออกไหม
อื ม
แบบรู้สึกผิดอะไรเงี้ย
จริง
คือความรู้สึกผิดเขาคงมีอยู่แล้วแหละเพราะว่า เขาเลือกที่จะทำมันไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
แต่แบบก็อย่างที่เราพูดไปใน อี พี ก่อนอะเรารู้สึกว่าถึงแม้ ถ้าในความเป็นจริงอะดูแล้วลุงน่าจะต้องแลก
อืม
ชีวิตตัวเองยังไงก็ไม่รู้แต่แต่เรารู้สึกว่ามันน่าสงสารเกินไปสำหรับเจฟอะเรารู้สึก
ชีวิตแรกชีวิต
จริง
ว่า
ใช่เนาะ
มันเจ็บปวดเกินสำหรับน้องคือถ้าจะทำให้ตัวลุงแบบ
เออตุ้ยไปเลย
ขิดอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลยแบบ มันจะถึงขั้นนั้นไหม
เหรอวะอะไร
เออ ก็คือเป็นห่วง แต่คือลุงอะน่าเป็นห่วงสุดจริงในความรู้สึกเราเนาะ
จริง
ส่วนคนอื่นมันยังดูมีหนทาง
คือเดาเดาได้ นี่นี่ว่าเดาได้ตอนจบแบบว่า ไม่โทนี่ไม่ตายก็ต้องถูกจับติดคุก something อะไรสักอย่าง
โทนี่ต้องตายเลยว่า
ที่ไม่ได้อยู่ๆหายไปเลย
อืมแต่ว่าตายเพราะว่าใน
เออ
อี พี เนี่ยเขาพูดถึงวิธีที่มันจะตายได้แล้ว
ได้
ใช่
ก็เลยคิดว่าทุกคนจะต้องรับมือกับนางโดยที่ต้องไม่กลืนเลือดตัวเอง
จริง ต้องพยายามทำอะไรก็ได้ไม่ให้นางกลืนเลือดตัวเองซึ่งเราก็เดาได้ว่า
วิลลี่ต้องช่วย
เหมือนเราเราก็เดามาถูกทางนะว่าโทนี่น่าจะมีพลังวิเศษ
เออว่าว่ามันน่าจะแบบฟื้นคืนชีพอะไรเงี้ยจริง
มีมีตั้งแต่เกิด
เออ
อุ้ยน้องมีตั้งแต่เกิดคืออัศจรรย์มาก
โหดมาก
จริงเลือดนางก็คงจะวิเศษส่วนประประมาณหนึ่งแล้วก็เอาเลือดของไอ้เจ้าชาลีไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
มันถึงแบบทดลองกับตัวเอง
อืมเพราะว่านางไม่ตายไงนางก็มี
จริง
ไม่ตาย
คนอยู่คอยดูแลนางถ้านางเป็นอะไรขึ้นมาก็แค่เอาเลือดนางหยดปุ๊บนางก็ฟื้นอะไรเงี้ย
แต่ว่าเขาก็จะอ่อนแอไปตลอดป่ะ
แต่คือ เออแต่ก็คือตอนอย่างตอนลุงอลันกระกระซวกไปก็คือกระอักเลือดก็คงจะมีเลือดเข้าปาก
ก็เลือดก็คงจะมีเลือดใช่
เออ
กูแบบโอ๊ยชีวิตมึงนี่เนาะ กลับมาได้อีกก็คือสามารถฟื้นได้อีกตอนแรกตอนแรกนึกว่า
เออ
limit ของมันคือแบบมีกี่ครั้งอะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบ
เอออ๋อไม่
feel แบบแมวเก้าชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ไม่มี ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
เอออันนี้ก็คือคือแค่ป้อนป้อนเลือด
ก็ได้ต้องในในเวลาที่ที่
จำกัด
อืม
จำกัดนั่นเอง
อะไรแบบนั้น
ไม่งั้นมันจะเกินคนเกินอ่ะ
จริง
อืมมันต้องมีความจำกัดบ้างแหละเนาะไม่งั้นมึงก็คืออมตะตลอดชีวิต
แต่เคนตะนะจะล้ำมาก
แข็งแกร่ง
เคตะเหมือนแบบเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่ถ้าเกิดสมมติว่าถูกผลิตมาเป็นกองทัพขนาดนั้นเออโอ้โหน่ากลัวมาก
กองกำลังอ่ะก็คือจะเป็นกองกำลังที่น่ากลัวมาก
จริงเพราะมันก็จะไม่ตายเหมือนกันทุกคน
ใช่
คือแบบโดนอะไรขนาดไหนก็คือสามารถ
อืม
ทุกอย่างผสานกลับมาเป็นเหมือนเดิม
จริง
ฟื้นฟูเร็วอะไรเงี้ยเนาะอย่างตัวลุงเองก็สรุปก็คือแค่มีพลังมากขึ้น
ใช่
แข็งแรงมากขึ้น
แค่แค่เก่งใหญ่แบบเออ
จริง
อืมมันก็คือเหมือนตรงจุดที่แบบต้องการแสดงว่าอีตัวยาที่ฉีดก็สามารถเลือกได้ไม่ใช่เป็นการสุ่มอะนึกออกไหมแบบไม่ใช่ว่าอีคนนี้ฉีดแล้วไม่รู้ว่ารอดูตอนตื่นว่าจะเป็นยังไงแต่จริงๆคือแบบมันรู้
แต่ก็อยากให้ได้อะไรออกมา
อืม
ก็แบบเลือกได้
จริงๆคิดว่าแบบโทนี่มันน่าจะวางแผนไว้แล้วว่าคนนี้ควรจะฉีดอันนี้เข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แน่เลยแล้วก็คือก็มียังยังคงเป็นแบบพวกผู้มีอิทธิพลที่ยังอยากได้อัลฟาพิเศษ
อืม
ใช
อยู่อื่มคล้ายๆกับอีแบบภาคที่แล้วเออ
ภาคที่แล้ว
เป็นงานประมูล
ที่มีการประมูลเด็ก
ใช่
ที่แบบมีความสามารถเพื่อเอาไปเป็นคนของตัวเอง
อันนี้คืออันนี้คือเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ที่แบบว่าจะแบบเป็นแบบว่า
ฉีดพิเศษ กลุ่มใหญ่ขึ้น
ทำกองกำลังเพื่อเกี่ยวแบบปกครองโลกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
เออ แล้วก็โดยที่ตัวเองก็ยังสามารถควบคุมคนเหล่านั้นได้อีก
ใช
ใช
ต่าง่หาก
ค่นมีอำนาจก็จะฉลาด
แต่อันเนี้ยก็คือแบบมันมีทั้งความดราม่าในในในเส้นเรื่องของการที่
อืม อืม
กอบกู้ความพลังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เรื่องแบบเรื่องความทรงจำของตัว
ชาล
ชาลีเองีเนี่ยก็รู้สึกเลยว่านี่ว่ามันน่าจะค่อยๆกลับมาแล้วคือดูมันมันดูมีหนทางที่จะกลับมาเป็นปกติได้อะ
เออมันมันมีหลายแว็บที่เข้ามาในหัวชาลีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เพราะสิ่งที่แบบชาลีทำแบบอาจจะเป็นแบบสัญชาตญาณหรือว่า
อืม
จิตใต้สำนึกที่มันเกิดขึ้นมามันก็มันก็ดูแล้วมันจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในการที่ว่ามันอาจจะหายได้อะทุกคน
เออเออคิดว่าหายได้เหมือนกันแต่ก็น่าจะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการฟื้นฟูความทรงจำนี้เนาะ
จริง จริง
ก็เหมือนตอนนี้วิลลี่น่าจะเป็นความหวัง
ความหวังเดียว
ใหญ่เออเป็นความหวังที่ใหญ่ที่สุดที่จะสามารถช่วยอะไรตรงนี้
อืม
จริงขอ
ได้
แต่มัน
ขอให้แกอย่าเม็ด
แต่
วิลลี่
มันคงไม่เม้นหรอกนะเพราะว่าหมายถึงเราก็ช่วยมันอยู่เพราะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีของ
เออเออคิดคิดว่าไม่น่าแหละ เออ มัน มีลูกเล่นมันเกือบจะไปดีดตรงหน้าพี่เบบมัน
เออ
แต่มันไม่ดีแล้ว
กวนอ่ะเออมันแบบอะอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็หยุดอะไรเงี้ยทุกคน
เฮ้ยแต่อันเนี้ยก็คือทำให้ทุกคนได้ดูแล้วว่า ลุงไปแลกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมา
ใช่
แต่ก็ดีนะ
แต่
เพื่อทีมเพื่อทุก
มันต้องรู้แล้วแหละ
ใช่แต่ก็เข้าใจแต่ว่าก็ดีที่ทุกคนแบบไม่ได้แบบตั้งคำถามกับ
คน
อืม
คือน่าจะรู้โดยพื้นเพนิสัยของลุงที่แบบรักลูกทีมรักพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละตอนนี้อย่างที่เราพูดก็คือเขาเหมือนลืมรักตัวเองไปแล้วอะ
เออคือลุงก็อยากช่วย ใช่
อืม
คือเขาแบบเป็นห่วงทุกคน
ทำเพื่อคนอื่นแทนเกินไป
เป็นห่วงแบบส่วนรวมมวลรวมแต่แบบลืมว่าตัวเองก็แลกกับใครอยู่อะนึกออกมามันมันเป็นคนที่ยากอะ
ใช่ อย่างอีโทนี่อ่ะมันไม่ได้
ใช่คืออย่างที่เบฟพูดเนาะว่าแบบแลกกับใครอะโทนี่มัน
มันไม่เอาฟรี
เออแลกกับ
มัน
เออ
มัน
ใคร
มัน
ไม่ฟรีหรอกมันต้องเราต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยลุงก็คือกลายเป็นตัวประกันไปแล้ว
ใช่ จริง จริงมันเหมือนแบบรู้ไม่เท่าทันไอ้เจ้าโทนี่ขนาดนั้นคือลุงเขาแบบอาจจะแบบไม่ทันได้คิดแต่แบบคิดน้อยไปหน่อยในตอนที่แบบยื่นข้อเสนอนี้ไปแล้วอะ
ก็คือแค่อยากที่จะช่วยเหลือแต่ว่าโดยที่บอกว่ายอม่ทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกทีมตัวเองแต่ว่าลืมนึกถึงตัวเองไปอะไรเงี้ย
ใช เออ เออแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ก็ลืมคิดถึงนิสัยพื้นฐานของอีโทนี่ด้วยที่มันไม่ไม่ได้เป็นคนแบบ
ปกติอ่ะ
ปกติที่จะสามารถจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเชื่อคำพูดมันได้อะเออ
เออจริง
ทุกคนก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเชื่อดเฉือนมากยิ่งขึ้นแน่นอนใน
ใช่ แต่อันเนี้ยเหมือนอย่างที่โดนพูดก็คือว่าโทนี่มันดูแบบอาทรแบบ
อีพีหน้า ใช่
ชะ
แต่เออ
เบบเนาะ
เป็นเป็นมาเสมอเนาะ
มัน มันดูมันนี่ว่ามันรักจริงเว้ยแบบมันดู
อืม
มันรักเป็นลูกจริงๆอ่ะ
ของมันมาเออมันแบบไม่รู้มันดูตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืมอืมอืม
มันดูรักมากกว่าทุกคนแล้วก็แบบ
แล้ว เราเบบเป็นเหมือนเด็กเก่งหมายถึงว่าเก่ง
ได้ตามสั่ง
เออคือได้ตามทุกอย่างที่มันต้องการแล้วมันก็คงรู้สึกว่าการมีคนคนนี้อยู่ข้างๆคือแบบมันมันดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละในเมื่อตอนเนี้ยมันมันเหมือนเหมือนจริงๆมันเลือกคนละทางไปแล้วอะนี่คิดว่าเขาคงมีแผนการที่รัดกุมกันมากขึ้น
เออแต่แต่เหมือนกับว่าทั้งที่ตอนเนี้ยโทนี่ก็รู้ว่าเบบไม่ได้มีพลังอะไรแล้วเพราะว่ามันถูกโอนย้ายไปให้ชาลีใช่ไหม
ก็ยังอยากได้
ก็ยังอยาก
แต่ก็ยัง
อยู่
ได้
เพราะว่ามันเป็นนี่เป็นเพราะความรักความผูกพัน
ของของพ่อเออ
จริง
จริง
แล้วนางอาจจะคาดหวังว่านางจะสามารถฉีดยาเบบแล้วก็กลับ
ใช่และ
นี่ก็คิดอยู่เหมือน
มามีอะไรอย่างนี้
แล้วก็
กัน
ได้
ทำให้ลูกทำให้ลูกรักของฉันกลับมาแข็งแกร่ง
ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
เออแล้วเราก็อยู่ข้างๆตัวเองได้โดยที่สามารถควบคุม
เหมือนเดิมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ก็คนที่น่าจะรู้ใจโทนี่ดีที่สุดก็คือคือเบฟนั่นแหละ
ได้ด้วยอะ อืมอืม
จริงเพราะฉะนั้นเบบถึงยอมยอมรับข้อตกลงนี้ไงเพราะรู้เพราะอาจเราก็อาจจะรู้ว่าจะมีวิธีจัดการอะไรบ้าง
เรียกว่าป๋าเรียกว่าป๋า
จริงแต่เราเราเรารู้สึกว่าการที่เขาเข้ามาในครั้งเนี้ยเราคิดว่าเขาน่าจะมีแผนการที่
เออเรียกว่าป่า ใช่
น่าจะ
แยบยลกว่า
วางแผนไว้แล้ว
เออวางแผนที่ดีมีความแบบรัดกุมมากขึ้นคือคือเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดคุยกันน่ะนี่คิดว่ามันน่าจะดีดีอะนึกออกไหมอย่างลุงอะเลือกที่จะทำมันคนเดียวโดยที่ไม่
เดิม อืมคิดเหมือนกัน
แต่ลุงไม่ปรึกษาใช่
ปรึกษาใคร อันเนี้ยมันคือเริ่มรู้เป็นส่วนรวมเป็นกลุ่มแก๊งคิดว่ามันน่าจะมีหนทางมากขึ้น
น่าจะมีการ
คล้ายๆกับในซีซั่นหนึ่ง
อืม
ที่แบบพอคุยกันแล้วมีการวางแผนช่วยเหลืออะไรเงี้ย
ปิดช่องโหว่ปิดรูรู
เออมัน
รูรั่วของแผนเราได้เพราะว่า
มันก็น่าจะแบบดียิ่งขึ้น
บุกคนเดียวอ่ะทุกคนเอาตรงเราสู้กำลังมันไม่ได้หรอกเพราะเห็นไหมแค่มันบุกมาบ้าน
อืม
มันเอามากี่คน เราไม่สามารถสู้ได้
จริง จริง
เลย
เหมือนเหมือนเราต้องรับฟังมันไปก่อนแล้วก็แบบอ่ะ
จริง
ตอนตอนนี้ก็คือยังดีที่ชาลีกับพี่เว็บเขาไม่ได้แบบเก็บมันไว้แค่สองคนเขายังไปคุยกับทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีขึ้น
เออเขาบอกใช่ เพราะ เพราะว่ามันมันไม่ควรเก็บแล้วทุกคน
มันเหลือหนึ่ง อีพี
มันเหลือหนึ่ง อี พี
เก็บไม่ได้
เออ
แล้วก็มันมันใหญ่เกินที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียวอ่ะเพราะว่าเอาตรง
แล้ว ถูกต้องไม่มีทางเป็นไปได้
ถามว่าทีมเราอ่ะ อาจจะไม่ได้มีพลังพิเศษกันทุกคนแต่ว่าเมื่อรวมกันแล้วอ่ะมันมัน
ดีกว่า
มันดีกว่าเนอะไหม
อืม
คุณพีทหรือว่าคริส
ตัวคริส
หรือว่าแบบโซนิกหรือว่า
นอต
นอตอะไรเงี้ยรู้สึกว่ายังเป็นกองกำลังเป็นเป็นพละกำลัง
จริง คือคือมันจะต้องมี
Supporter
เออ
supporter คือทุกคนสามารถเป็น supporter ได้
จริงคิมอีกคนหนึ่ง
คือมันต้องแจ้งอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายอาจจะไปแจ้งหน่วยงานอะไรที่จะมาคอยช่วยเหลือหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะคะในอี
จริง และวิลลี่ความหวังอยู่ที่เธอ
พี หน้า
ที่มือ
แล้ว
วิลลี่
อย่าทำให้พี่ฟ้าผิดหวัง
เราเนี่ย
อี พี สุดท้ายแล้ว
เริ่มมองนายดีขึ้นแล้วตั้งแต่แบบว่าพอถอดชิปนู่นนี่นั่นก็รู้สึกว่านางจะมีสติมาก
แต่สิ่งที่วิลลี่อยากได้ก็แค่อิสระเนาะ มัน
ใช
ขึ้น
ไม่ได้อยากได้อะไรเลย
่
จริงจริงจริงก็หวังว่า
แล้วก็ยาสอนทักษะ
นางอยากได้นะตอนนี้ถ้าเกิดมียาสายทักษะนางก็ไม่อยากมีแล้วสักทักษะพิเศษนี้ก็หวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นใน
เออ
อีพี
จริง
หน้าที่แบบไม่ทำให้เราค้างติดติดสงสัยอะไรทั้งนั้นนะคะทุกคน
ถูก นะมันกำลังแบบเข้มข้นมาเรื่อยๆเลยอะทุกคน
ไม่แผ่วไม่แผ่ว
จริงเหลือ อี พี สุดท้ายแล้วเนาะก็มารอลุ้นกันแล้วก็หวังว่าใน อี พี นี้ทุกคนจะได้ดูในระยะเวลาที่เร็วเป็นปกติเหมือน
เวลาที่เร็ว
ใช่
เดิมนะคะ
อี พี ที่แล้ว accident นิดหน่อยนะคะ
เอองงๆเหมือนกันทุกคนนะโอเค
ใช่
และเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ย
ย